น่ะต้นนี้เจ้าไว้ยังนี่ไว้เฮ็ดแนวเนาะ
<laughs>
น่ะต้นนี้จ้ะ
ตายเลยเนาะตาผู้สาวนี่
อืม
ตาผู้สาวบ่เห็นหอดเขาแล้วเมาแดดแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs>
เมาแดดแล้ว
หนุ่มไทยเนาะถ้าบ่มาช่วยเกี่ยวกับฝากเงินมาให้ทั้งสาวคูดเพิ่นจ้างกับเจ้าเกี่ยวข้าวแน่เนาะ
แม่น ฮ้อนแดดได้พี่น้องเอ้ย
อืมกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสุคนบ่ว่าพี่น้องพังลาวพังไทยต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวค้ำบ้านเฮาอีกแล้วโดยกลับมาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้กะมาหาสาวคุดเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกะมื้อนี้กะสาวบัวมาหาทั้งสาวคุดเพิ่นอยู่เฮือนเนาะกะทั้งพ่อสาวคุดเพิ่นว่ามื้อนี้สาวคุดเพิ่นมาเกี่ยวข้าวอยู่ไร่อยู่นาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวบัวก็เลยถือโอกาส มาฮอดเถียงไร่เถียงนาเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ตอนนี้ทั้งสาวคูดเพิ่นกะเกี่ยวข้าวอยู่ไร่นาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจังใดเฮาไปทักทายสบายดีกับทั้งสาวคูดเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องกะสาวบัวกะบ่ได้เข้ามาหาทั้งสาวคูดเพิ่นนี่กะแต่โล้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเป็นจังใดเนาะความหักของสาวคูดเพิ่นมีคนนาฮู้ใจแล้วบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวจังใดกะไปทักทายสบายดีกับสาวคูดเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งไปส้มน้ำกันพู้นแหละอ่าตอนนี้กำลังเกี่ยวข้าวอยู่ ปะเดี๋ยวสาวบัวพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งสาวคุดเพิ่นเกี่ยวข้าวเพิ่นเกี่ยวไว้บ่หรือเกี่ยวช้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะพาไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะอยู่ทงไร่ทงนาผู้แหละเนาะโดยก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เฮากะมาฮอดอ่าให้นาสาวคุดและสบายดีสาวคุด
โดยสบายดี
โดยสบายดีเบิดสุคนเด้อไผนะฮะ
ฮะ
ไผนะ
พี่น้องเพิ่นมาเดียว
ญาติพี่น้องมาเกี่ยวซอย
แม่น
อืม
เพิ่นมาเกี่ยวนำ
ป้ามีแต่หญ่ายเนาะสาวคุด
แม่น
อืมเฮ้ยยังยังจักไห้นะ
มาเกี่ยวข้าวซอยในเด้อ
ฮะ
หึ
ยังจักไห้นะ
เด้อยังแถวนี้
อืมจักไห้นะยังกวงเด้อบ่
แม่นยัง
แม่นเบิดบ่นี่
แม่น
อืม
แม่นเบิดขึ้นหนทางนี้
บัดบัดช่วงลำได้สะจ้างบ่นี่
แม่นจ้างนำ
อืม
ดำเองแน่จ้าง
นี่แบบหน้าหน้านูนเนาะถ้าว่าเป็นหน้ารองนี่ได้ข่าวหลายเลยนี่เนาะ
แม่น
ได้จักร้อยละนี่
ก็บ่ได้หลายแต่ได้ห้าหกสิบนี่แหละพอกุ้มกิน
เฮ้ยบ่มีอันหนุ่มๆมาเกี่ยวซอยบ่
บ่
เป็นจังไรนะฮะ
<laughs> บ่มีไผมาแล้วมันแดดไผก็คาดแล้ววะ
อืมเพิ่นฮ้อนแดดเนาะ
แม่น เฮาก็
เจ้าบ่ให้มาจักบ่แต่เก่าผู้บ่าวจำผู้สาวชวนมานี่มาโดได้นี่
ผู้บ่าวอยู่ซ้ายเพิ่นอยู่ใกล้เพิ่นก็บ่มาแล้ววะ
อืม เพิ่นบ่ได้ผากเงินให้มาจ้างบ่ซะ
ให้อยู่
แต่เจ้าบ่จ้างบ่
ให้ก็จ้างจ้างเพิ่นเด้เพิ่นมาแบบว่ามาซอยก็เอาเงินให้เพิ่นเด้
อืม สามคนบ่
แม่น
ผู้นั่นกับแม่เจ้าเนาะ
แม่น
ยังคุบไล่คุบยังมันไปพร้อม
<laughs> แม่น
ป้าเอาเมื่อกินแรงบ่ ป้าพุ่นใส่ถุงเลยนี่
แม่น
บ่ได้ใส่กวดน้ำบ่
บ่
อืมได้
กวดน้ำน้ำน้ำแม่เด้
ได้กินแดงย้อนได้เนาะ
แม่นมื้อเช้านี้ได้หลายได้ได้เป็นถ้วยกู
อืม เนี่ยนานูนเนาะมันมีเนาะ
แม่นแม่น
เพราะว่าหญ้าเกิดหลายเด้
แม่น
ให้งัวบ่ได้มีบ่งัวให้งัวเจ้านะ
งัวอยู่นี่ ผูกอยู่ใน
อืมเอาคู่เข่าได้เนาะเอามาปล่อยนี่เนาะ
มัน แม่น
อ่าโต เพิ่นบ่ได้เกี่ยวหน้าเพิ่นบ่สะนี่
บ่ หน้าหน้าเพิ่นยังบ่สุก
อืม เฮ้ยสะเพิ่นบ่ได้ลงบ่สะนี่หลานเจ้านี่
บ่
ยังน้อยบ่
แม่น
สบายเด้อเฒ่าแม่ โดยป้าอะไรขุบแมงมันไปพร้อม
<laughs>
เมื่อกินแรงไงเนาะ
แม่น
<laughs> คุณผู้รัดจับแมงมันกะ อืม เกี่ยวพร้อมหนากันเนาะ
แม่น
เหาะกันลงพูระหนาพูระหนาโลด
แม่น
<laughs> จักโมงขึ้นนี่สาวคุด
ประมาณค่ำประมาณสี่ห้าโมงพู้นแหละ
อืมมือหนึ่งได้จักหังนี่
ก็แล้วแต่แล้วแต่บางทีคันว่ามันแดดแรงก็เฮาขึ้นไวมันก็บ่ได้หลาย
อืม
คันว่ามันแดดบ่แรงมันลมๆแหน่เฮาก็เกี่ยวเฮาก็ได้หลายนี่
แม่น
เกี่ยวเมื่อวานนี่
หากะลงมาบ่นี่ฮะ
แม่นมันแดด
อืมดอกเที่ยงกับพักผ่อนแน่เนาะได้ยังกินเที่ยงนะ
แม่น ได้ขัวแมงมันแกงหน่อไม้
อืมไผแกงอะนะ
เพิ่นอันนั้นผู้อยู่เฮือนพุ่นเด้เอ้ย
แกงได้กะเอามาพี่บ่
แม่น
อืมถ้าให้เฮาแกงนี่ก็คือสิบ่มีเวลาเนาะ
แม่นเฮาเกี่ยวข้าวขึ้นมาก็เมื่อยเลยเด้
แม่นแม่น
ก็พักผ่อนกินข้าวแล้วก็พักผ่อน
<laughs> อันนี้คือสิเอาเมื่อกินแรงได้เนาะ
แม่นได้น้อยเดียว
<laughs>
ก็บอกมันจะกิน มันบ่ได้หลายเด้มื้อมื้อเช้านี้ได้หลายได้เป็นถ้วยบักใหญ่
อืม เป็นจังไดแบบบ่มีกับเจ้ามาเกี่ยวบ่หรือว่าจังไดคือจ้างหน่อยแท้นี่
มันบ่มีคน
อืมพอดีถึกอ่า
แม่นแบบว่า
หน้าไผก็เกี่ยวกึบเนาะ
แม่นไผก็เกี่ยวหน้าไผหน้ามันเด้
อืมมาเด้อหนุ่มๆเนาะพังลาวพังไทยก็ดีเนาะสาวคุดเนาะ
แม่นมาเกี่ยวซอยข่อยแหน่มันจังแล้วไวนี่
มาซอยสาว แม่นมาซอยอันสาวคุดเพิ่นเกี่ยวข้าว นาเพิ่นก็บ่มีน้ำหรอก
แม่น
เป็นนานูนเนาะ
แม่น
อืม เจ้าบ่ได้ลกหญ้าบ่คือว่าหญ้า หลายแค่สาวขุด
จักสิมันบ่มีคนนั่นแหละคือแบบว่าอันยามมันนั่นเฮาก็เลี้ยงงัวเด้
อืม
ก็เลยบ่ได้ลกลกแล้วก็ให้ลกก็ลกลกแต่บ่แล้วมันก็ขึ้นอีกหั้นเด้
ให้ได้ อืมเฒ่าแม่ก็บ่บาดบ่ไหวแล้วเนาะลกหญ้า
แม่น
<laughs> บ่ได้ชื่อแบบอันแบบยาคุมหญ้าบ่
บ่บ่เคยใส่จักเทื่อเด้
บ่เคยใส่เนาะ
แม่น
แถวเรือกะเจ้ามักใส่เด้
อืม
กะลำได้สองสามมื้อแล้วเพิ่นใส่
เฮาบ่เคยใส่เด้
อืม
เฮาก็บ่เลยบ่ได้ใส่
ใช่ดอกเนาะแบบนานูนแบบหญ้ากะ นั่นแน่แมงมันก็หลายแน่
แม่น
เกี่ยวเข่าไปน้ำคุบแมงมันไปน้ำสาวขุดกะ
แม่น
<laughs>
หาแนวมากินแลงเด้
อืม มีอย่างเดียวบ่กินแดง
ยังบ่ฮู้แหละบางทีมื้อก็ต้มเป็ดและอยู่เฮือนพู้นแหละ
อืม <laughs> เพราะว่าเฮาเลี้ยงไว้อยู่แล้วเนาะ
แม่น
ถ้าพ่อบ่เฮ็ดไว้ถ่า อืม
เฮามื้อเฮาก็เฮ็ด
อืม มากับพอดีเจอแถวพ่อเพิ่นเนาะว่าโอ้ยสาวขุดเพิ่นเกี่ยวข้าวอยู่นา
โดย
เกี่ยวคู่มือบ่นี่อือ
หาก็เกี่ยวเมื่อวาน
แต่ก่อนกะโจะบ่
แม่น
เพราะว่ายังบ่สุกคัก
แม่น
อืม ดึกบัดนี้ก็คือแล้วแล้วบัดนี้เนาะสาวขุดเนาะ
แม่นบัดนี้ก็แล้วแหละ
อืม
เกี่ยวแล้วเบิดเลยบัดนี้ก็
เอ้า บ่ได้มัดเข่าบ่นี่สาวขุดรอบแรง
มื้ออื่นสิมัด
แบบบ่ได้เกี่ยวเลยบ่ มัดลวดเลย อ
แม่นื
ม เจ้าเจ้าว่ามัดนะ
แม่นมัดกับอ้ายนี่
อืมจ้างเพิ่นบ่จำเพิ่นมามัดอะ ชาวขุดทางเส้นนั่นไปฮอดใช้ชาวขุดนะ
ฮอดลงฮอดเบิดเส้นนั้นฮอดบ้านห้วยเหมากุดแขฮอดดงน้อยหัวค่ำ
อืม โอ้อัน บ้านกุดแข่ไปทางนี้บ่
แม่น
อืม
ไปทางนี้เลย
เป็นกระเจ้าบอกกันไปดินอยู่ห่างบ่เคยเข้าไปจักเทื่อ
อืม
ออกมาทงแถวทงหน้าทางนี้บัดมีเฮือนเนาะมีเฮือนกับเจ้า
แม่น แม่นมีเฮือนคนเด้ยาย
อันนี้อันนี้บ้านหยังนี่ชาวขุด
บ้านห้วยเหมา
อืม
นาเฮาใกล้กับบ้านห้วยเหมาเด้แต่มันก็ติดบ้านเฮา
อันนี้แบบว่าเทียงหน้าเพิ่นน่ะเพิ่นสร้างแบบปลูกเฮือนปลูกหยังอยู่เลยบ่
แม่นแม่นเพิ่นอยู่นาเลยเด้
อืมบัดในบ้านเพิ่นเนี่ยคือในอยู่ในบ่ ในบ้านเพิ่น
บ้านเพิ่นนี่บ้านเพิ่นนี่ที่เพิ่นแม่นอยู่ใน
แม่น อืมอันนี้คือเพิ่น
อยู่นา
แบบ ทยอยมา
แม่น
ปลูกอยู่หน้าสร้างอยู่หน้าเนาะ
แม่น
อืมจะหน่อยก็ชาวขุดเพิ่นมาปลูกเฮือนอยู่นอกเด้อนี่
<laughs>
พื้นไผก็ฮอดได้เนาะ
แม่น ได้เงินก่อนแม่มาปลุกกะ
อืมเฮ็ดได้บ่วัดเจ้าน่ะ
ยัง
อืมให้ว่าสิเฮ็ด
แล้วเขานี่แหละ
อืมเป็นจังได๋ผู้บ่าว ยังโทรอยู่คือเก่าบ่
ก็คุยอยู่นะ
หนุ่มหนุ่มยังหนุ่มไทยบ่
แม่น
หนุ่มไทยหนุ่มลาวเฮาได้ซะ บ่ค่อยมี
บ่ บ่ก็
อื ม
มีก็แบบก็แบบว่าแบบว่าคันสิว่าเออถามว่าหลายบ่ก็บ่ได้หลายแบบเราก็คุยประมาณ สามสี่ คนนี่แหละ
อืม แต่คือว่าเลยเนาะชวนได้เฮาก็บ่ค่อยมีเวลา
แม่นเกี่ยวข้าวเด้
อืม
ส่วนหลายก็บ่ค่อยมีเวลาที่ได้ตอบเพิ่น เฮายากเวียกเด้
อืมคือว่าแหละเนาะเฮาก็ ช่วยเฒ่าแม่
แม่น
เพราะว่าเห็นหน้าสองคนเนาะ
แม่น
เฒ่าพ่อเพิ่นบ่ค่อยสบายบ่
อืม
อืม แมงกีแตนก็คุมเอาเลย
แม่น
<laughs> ใช่ดอกบดได้เด้ บ่ฮ้อนปานใด
แม่นมันค่ำแน่เลยเด้
อืม
สามโมงกว่าเลย
มีหลายเนาะแมงมันอยู่นาเจ้าน่ะนาข่อยบ่ค่อยมีนะ
แม่น หลายอยู่ได้พอได้โขนอยู่
เว้นนี้ได้ถ้วยหนึ่งบ่
แม่น
อืม
ได้ถ้วยอันที่เขียวๆใหญ่ๆหั่นเด้
บัดหน้าข่อยบัดเบิดมือเบิดเว้นนี่ได้บ่ซ้ำนำถึงเจ้า บ่ค่อยมีเลย
มีอยู่
แล้วไห้นี่ก็ลงอีกไห้ดุมบ่
แม่น
แม่นบ่บ่แถวนี้นะ
แม่นโตที่มันชุกมันเหลืองนี่แม่นเบิดอันนี้นะ
อืม จ้างลำเลยชาวๆขุดวันเท่าไหร่นะ
วันละแสน
อืมแบบแบบเดียวกันคือเฮาจ้างเกี่ยว
แม่น
ไวเนาะเจ้าเกี่ยวเขากะ
ก็บ่ไหวแล้วมันยาก
<laughs> อืม
นาเจ้าเกียร์หรอบ่
ไผ
นาสาวบัวคำเกียร์หรอบ
เกี่ยว่แล้วยังบ่ทันได้แล้วอยู่น่ะต้นนี้เจ้าไว้ยังนี่
อ๋อ
ไว้เฮ็ดแนวเนาะ
<laughs>
นั่นต้นนี้จ้ะ
ได้เลยเนาะตาผู้สาวนี่
อืม
ตาผู้สาวบ่เห็นหอดเขาแล้วเมาแดดแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs>
เมาแดดแล้ว
หนุ่มไทยเนาะถ้าบ่มาช่วยเกี่ยวกับฝากเงินมาให้ทั้งสาวคูดเพิ่นจ้าง กับเจ้าเกี่ยวข้าวแน่เนาะ
แม่น
<laughs>
ฮ้อนแดดได้พี่น้องเอ้ย
อืม วันละแสนเนาะถ้ามัดก็วันละแสนบ่สาวพุด
แม่น ทั้งหมัดทั้งคนก็ประมาณแสนห้าพู้นแหละ
อืม ใส่รถบ่หรือว่าหาบ
ใส่รถแหละหาบบ่ไหวเด้มันแดดฮ้อน
กับเจ้าบอนเอาได้สำนะเนาะวันละแสนห้าสิบ
แม่น แม่น เราก็ใส่รถไถมัดล่ะ
และแก้ไปทางไหนบัดนี้
แกมือบะมือเฮือน
เอ้าบ่ได้แก้ใบนี้บ่เถียงหน้าน้อย
เอาแกมือเฮือนแล้วก็อันเฮามือปั่นแล้วก็เอาเฟืองไว้ให้งัวเด้
อืม
บัดยามแล้งเด้เฮาก็เอาเฟืองไว้ให้งัว
มื้อนี้บุกฮอดนาเลยมื้อนี้
แม่น
บ่ได้มีไผออกมาหาเจ้าอยู่นาบ่
บ่มื้อนี้บ่มี
มีแต่ข่อยอย่างเงี้ยเนาะ
แม่น
<laughs> เจ้าคุณตกใจว่าโอ้ยมาได้จังใด
อ้อ ไผน้อมาแหนมเบิ่งว่ะ
มาฮอดเฮือนบ่เห็นเจ้า
แม่น
เห็นแต่เฒ่าพอว่าเจ้าออกไปนา
แม่นเกี่ยวข้าว
อืม เช้านี้เกี่ยวได้จังไห้เลย
มื้อเช้านี่ก็ได้หกไร่
อืมหกไห้
หกเจ็ด
ลงมาเบิ่งแดงเลยค่ะได้จังไห้เลยนี่
ตอนแลงก็ได้สามไร่สี่ไร่แหละ
อืมสี่ไห้แล้วเนาะถือว่าไวอยู่เด้นี่
แม่น เพราะมันหยาเด้ มันแดดนำเฮาก็เกี่ยวแล้วก็เซาห่มไปนำ
อืม
มันแดด
คือว่าแล้วเนาะ
แม่น
บ่พักผ่อนนี่เป็นลมเลยเนาะ
แม่น
ผู้บ่เป็นลมนี่เย็นจอยจ้อยได้เนาะ
<laughs>
<laughs> ลมพัดเด้
มันแดดมันร้อนเด้เฮาก็พักผ่อนไปนำ
นะ ดุกๆดานๆก็ลงมาเนาะชัดเพิ่นมาฮ้อนแดดเนาะ
แม่น ตอนยังน้อยเลยดุใหญ่มาแล้วขี้คร้าน
อื ม เนื้อแดงกับต้มเป็ดแหละเนาะสดน้ำ
แม่น
ฮ้อนๆบ่ต้องเป่าเนาะสาวพุทธ
<laughs>
คือบ่ใส่หมวกบุกละ เฮ้อ คุณ ป้า ทำสิครัวบ่แรงนี่
แม่น
ให้ใหญ่ว่าบัดนี้
แม่น
ให้ใหญ่แล้วเนาะชุกคัก
จนสิก่อยเบิดแหละ
อืมขนาดเกี่ยวคู่มือเลยเนาะ
แม่นเกี่ยวบ่ทันเด้เฮาคนบ่หลาย
อืม
เฮาบ่มีคน ไปเท่า ไปเท่า ไปเกี่ยวให้นั้น
<laughs>
หาก็มารอบแลงเพิ่นยากเวียกเด้
อืม อยากเวียกยังนะ
บ่จักนำเพิ่นแหละ <laughs> เพิ่นยากเวียกเพิ่นเพิ่นก็เลยหาก็มารอบแลง
<laughs> อืม
ตอนเช้านะเกี่ยวสี่คน
ป้าหยาลกดีๆเนาะ
แม่นหญ้าหลาย
อืม
ได้แมงมันพอขวดเลยพี่น้องเอ้ย
ทำสิกินเนาะ
แม่น
ปนนี่ จับน้ำ
<laughs>
อืมฉุกเต็มไหนา
แม่น
ห่วงเติบได้นาเจ้าเลยเนาะ
แม่น
ลองคุณกับแม่นว่าลองบ่แม่นคุ้งฮอดหัวผู้บ่
แม่นฮ้อนหัวพุ
อืม มีน้ำชาวพุทธ
แม่นมันเป่งบ่ตกเด้อันนี้นะ
อืมเอ้าคือนูนอยู่
นอนอยู่แต่มันเป่งน้ำบ่ตก
ช่วงชีแห้งไว้แท้เนาะ
แม่หิวมาพี่ แม่นมันจนก่อยแหละหายนี่นะ
อืม สิลงเกี่ยวไห้นี่เนาะ
โดย ลง
มีน้ำไห้นี่บ่
แม่นน่ะ
เอ้าเป่งบ่ตกบ่คือทางนั้นคอยอยู่
แม่นเราเป่งลงมันเป่ง เป่งบ่ตกเดะ
อืมโดยโดยเดี๋ยวก็จังใดข่อยก็สิได้กลับก่อนเนาะก็สิให้เจ้าเกี่ยวข้าวก่อน
โดย โดย โดย
ยันเจ้าอันเกี่ยวข้าวบ่แล้วเนาะเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อในอ่าเมื่อเจอกันอยู่เฮือนเนาะ
<laughs> โดย โดย
โดยโดยอ่ะจังใดก็กลับก่อนเด้อซะเด้อ
ถ้าอั่น แล้วข้าวจั่งเมือว่ากันอยู่เรือนเนาะ
อืมโดยโดยอ่ะสบายดีเด้อสาวสาวพุทธโดยโดยเนาะ
โดยสบายดี
โดยก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็สิให้ทางสาวพุทธเพิ่นเกี่ยวข้าวก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าเพราะว่าหน้าสาวพุทธนี่ก็ข้าวสุกเต็มหมดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจังไรก็เป็นกำลังใจให้สาวพุทธเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะหนุ่มไทยก็อยากมาเกี่ยวซอยสาวพุทธเพิ่นก็มาได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าหน้าสาวพุทธนี่ก็ถือว่ายังหลายอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจังใดก็เป็นกำลังใจให้ทางสาวพุทธเพิ่นเด้อเนาะจังใดก็สู้ๆเกี่ยวแล้วไวๆเนาะอ่ะจังใดก็สาวบัวก็สิได้กลับก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ฝากติดตามสาวบัวในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์พอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะสาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี